เอ้ย
แป๊บหนึ่งนะอย่าเผานะ
เปิดเบิ่งดู
บีอุ้ยพี่น้อง
ว้าว
เต้นอีหลีเต้นของแท้พี่น้อง
เต้นอีหลี เครื่องมันยังบ่มาเด้อ
ว้าวว้าวว้าวมันออกไม่เข้า
สอนผู้ใดมา
เอา จ้ะ โอ้ยโอ้ยเต้นเต้นเต้นนั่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 นออกละออกละ ข้าวผัดปูเพีย จ้าบางอย่างจังได้สิกินเหลือพี่น้องมาเด้อไปกินน้ำกันพี่น้องเพียนี่มาแล้วพี่น้องปลานิลทอดสมุนไพรเพีย สุดยอดเลยนะมีแซ่บแซ่บอันนี้ก็คือซื้อของร้านนะครับ บอกว่าแซ่บ มาได้ครัวสวนปาล์มไผ่บ้านหนองคายครับเสิร์ชเลยครับครัวสวนปาล์ม
เกี่ยวหยังกันครับ
จะเจอเลยครับ อาหารทุกอย่างแซ่บตอนกลางคืนก็มีวงดนตรี
ต่อวงดนตรีบ่เฮา
วงดนตรี
มีรีสอร์ทมีห้องประชุมของเราเกะ
นี่พักเลยคันเราบ่ไหวเราอิ่มแล้วเราบ่ไหวเราก็นอนพักได้
นอนนี่เลยครับนอนนี่เลยได้เลย
เออดีแล้วเนาะ
ครัวชัวร์แนสวัสดีครับอ่ะมื้อนี้สิมาภาพทีมงานอันอร่อยนัวเพิ่นมากินข้าวอยู่ครัวสวนปาล์มครับพี่น้องไปชมยังกับบรรยากาศ สวนอาหารเลยครับ ครับมื้อนี้พาทีมงานอร่อยนัวมานี่มียุตี้อร่อยนัว
สวัสดีครับผม
เจตี้อร่อยนัว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปั๊บไปเลาะพุ่นนะ <laughs> อยู่มุมพุ่น
สวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs> แล้วก็ตากล้องครับพี่น้องวันนี้
มาหาเลาะน้ำเพิ่น
<laughs> มาเลาะ
มื้อนี้วันเสาร์เนาะ
แมน
บอกว่าสิว่ามื้อนี้วันศีล
<laughs>
<laughs> วันหยุดวันหยุดมา
วันเสาร์ใครเข้าเหงากันนั่นน่ะ
ทางอาหารลายอยู่ครับถ้าเบิ่งนะครับมื้อนี้สิเมนูกุ้งเต้นเมนูแบบ
มาละมาละ
อยากกินมาโดนแล้ว
เด้อาหารมาแล้ว
ว้า
นี
เด้ตำถั่วหมูกรอบ
่ ตำถั่วมีหมูกรอบนำ
อ่ะ
ไปไสก็บ่ม่มตำบักหุ่งตำบักถั่ว
เออ แมน
โอ้ยน้ำแสบเนาะ
ให้ยายเตี้ยซิมก่อนเนาะ
เออให้เทียซิมดูว่าผ่านบ่ผ่านอย.บ่
ผ่านตัวน้องบ่ผ่านเพิ่นสิขายว่ะ
ต้อง เอาให้ยายซิมก่อนหมูกรอบนำ
นี่ซิมกันเด้อพี่น้องนะ
เบิ่งด้า
ซิมเด้อ
ฝีมือยายเตี้ยสิสู้เพิ่นได้บ่
สู้เตี้ยเตี้ยบ่
อย่าไปเปรียบเทียบกันเถาะแซ่บคนละแบบ
สู้
แซ่บบ่ยาย
โอ้ยหลานมันแสบอยู่
ให้จักคะแนน10
เต็ม10 บ่
20
เออโอ้
ให้11ให้ 11
โอ
อ๋อจะเพชร้บ่
สุดยอดสุดยอด
สงสัยแสบสงสัยแสบหลายพี่น้อง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเมนูมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเมนูมื้อนี้สั่งหลายอย่างอยู่
ครับ อันนี้กุ้งเต้นป่ะครับ
อ่ะ
โอ
ว้านี่กุ้งเต้นมาแล้วเมนูนี่อันนี้
้ อ่ะ อันนี้
อันนี้
ให้น้ำมัน
นี่มันกุ้งเต้นแป๊บนึงนะอย่าเผานะ
เขย่าไปเลย เปิดมาดู
พี่อุ้ยพี่น้อง
ว้าว
เต้นอีหลีเต้นของแท้พี่น้อง
เต้นอีหลี เครื่องมันยังบ่มาเด้อ
ว้าวว้าวโอ้มันออกไม่จะเผา
สอนผู้ใดวะ
เอาพี่น้อง สูงดำดำขาว
เดี๋ยว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น ยังไง
เอาไปเลย11ให้ลูก
ว้าวเอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ยยังเต้นเยอะ นั่งลงๆอันหมูมีถ้วยไงเนาะ
แมนอยู่
พี่น้องเอ้ยอุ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 ้ย มา เว้ยเต้นของแท้
เอาไหมเอาไหม
เออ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 เอาเพียงเจ้า ดู
ปิดไปก่อน
พี่ด้วยกัน จ้ะเต้นดงๆอยู่พี่น้องมาเด้อ เฮ้ย แซ่บบ่ ผัดเลยพี่น้อง อืมอืม อืม โคตรปั๊มโอ้แซ่บ จ้ะ โอ้ยโอ้ยเต้นเต้นเต้นนั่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 นออกละออกละ อืม อืม ที่สั่งมากวันนี้ครับมีครับนี่อ่ะกุ้งเต้น นี่เลยครับนี่ยังกะ
โอ้
เฟรนช์ฟรายครับเฟรนช์ฟรายทอดอันนี้ยำหอยนางรม ตำถั่วหมูกรอบ แล้วก็นู่นเลยพี่ปลานิลจิ้มจุ่มปลานิล สุดเด็ดของร้านแซ่บหลายพี่น้องเด้อมาเด้อครับไปกินน้ำกันพี่น้อง ยังอีกหลายยังอีก 2-3 เมนูพุ่นละ
แนวไป
ข้าวผัดปูเพีย จ้าบางอย่างจังได้สิกินเหลือพี่น้องมาเด้อไปกินน้ำกันพี่น้องเพีย อันแดดซองไอเด้อครับ
อิ่มละ
จะเจียวมาเอาถ้วยมาใส่ที่ตาข้าวให้ นี่ก็ได้นี่ ข้าวผัดปูใส่รสนี่ จะได้บ่แสบท้อง
เวลากึบ
คิวตักคิวตักเลยนะคิวเด้อ แสบเด้อ
สิได้บ่แสบท้องบ่เวลากึบ
เออเวลา บ่ได้กึบดอกเป็นเด็กดีสิเข้าพรรษาละ
สดน้ำกัน
สิเข้าพรรษาสิพัก Channel บ่สิไปบวชบ่
บ่เฮ็ดอยู่แต่สิบ่ดื่มเอาบ่แก้เจ็บท้อง
บ่ดื่มน้ำอะ
คิวตักเลยนะคิวมาตักให้มา
ขอบคุณครับ
ตักก่อนเออเอาตักทางไกลก่อนครับ
ต้มให้มันของต้มหัวปลาลงนี่น่ะ
คิวๆมา
เอาครับพี่เดียว
ต้มให้มันสุกก่อน
สองจ้า
พอแล้วครับ
จานอ้วนว่ะนะ
พอ
ไม่เอา
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ใส่ถ้วยดอก
กล้าป่ะ
เจ้าของครับพี่เดียว
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ยัง
รู้สึกเยียบเลน
เคี่ยวเอานี่แยกลงนี่แล้วก็พี่จะตักปลาให้
อ๋อ
อันนี้ลงมัน เออ มันสิจืดบ่ล่ะฮะ
เดี๋ยวเป็นน้ำแข็ง
ป่าหวานดี
สดบ่
ซาซิมิเลย
กินดิบๆเลย
ให้เสื้อดำกินในเบื้องก่อน
ดำเลย
ดำเบื้องบัม วันนี้มากันดำไปเลย
มีเขียวคนเดียวเตี้ย
แม่
ดำหมดทุกคน
หัวหน้าแกงหัวหน้าแกง
หัวหน้าแก๊ง เขียวผู้เดียว
มื้อนี้บ่ปากบ่เว้าคือ
สีเขียวเหนียวซับ
เฮ้ย
กุ้งเต้นพี่น้อง
มันเสาสีเขียวเลย
บอกว่าแซ่บ มาได้ครอบครัวสวนปาล์มไขมันหนองคายครับเสิร์ชเลยครับครัวสวนปาล์ม จะเจอเลยครับ อาหารทุกอย่างแซ่บตอนกลางคืนก็มีวงดนตรี
ต่อวงดนตรีว่าเฮา
วงดนตรี
มีรีสอร์ทมีห้องประชุมของเราโอเค
คันเฮาบ่ไหวเฮาอิ่มแล้วเฮาบ่ไหวเฮาก็นอนพักเลย
นอนนี่เลยครับนอนนี่เลยได้เลย
ดีเลยเนาะ ก็ดีเลย
มีทุกอย่าง
อ่ะฟังนี้ได้ป่า
เดี๋ยวมาอะไรกินต่อ
มีหอยเห็ดตัวจีน
รับทำตัวกินด้วย
เราทำกินลำราคาย่อมเจ้า
ขอบคุณเจ้าภาพนะ
ไม่ได้เตี้ยว่าสิเลี้ยงว่าสัตว์
อืม
สบายมาก
Thank you
อันตอนจบไล่แบบนั้นมาเมื่อสมัยมันเด้อเตะ ปลาสดปลาน่ะ
สิเมื่อถือคนเนาะ
ปลานิ่งกับช่างเลยนะเห็นปะ
เพราะว่า ขามากกับจำไม่ได้
สดมากๆพี่น้อง
เอามีตะเกาะเออตะเกาะตะเกาะยังก่อน
กระต่อ
กระเตาะ
ชอบดู
ตะเกาะตะเกาะตะเกาะอันนี้เนี่ยเอาลงเนี่ย
แล้วก็
เออ แม่กับเรื่องเลย มาแบบไหนมีเดียมแร่
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
มักซุกกลาง ซุกหลาย
ซุปเปอร์เลย
หรือว่า
เดือดตองหนัก
บ่สุก
จะแบบไหนเอาแบบดิบๆปะเต็นๆดงๆไปยัย
เซิร์นแซ่บอย่าว่าแต่
เสริมเสียแต่ว่าเคยกินอยู่หรอกแต่ว่า กินนะ
มันไม่ได้กินโดนเนาะ
ไม่ได้กินอยู่นะ
กินอยู่มันว่าบ่กิน ถ้ามันเคยกิน
อืม
สุดยอดแล้วเนาะกุ้งเต้นเนาะ
เพชรอย่างน้ำคุณเต็มพี่น้อง สุดยอดกับแก้มเด้อ
จุ่มป่าจุ่มหล่นบ่จากวิ
พอแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยเอาอีก
ฮะ
หาตัวเขา
ได้อยู่
บอกพี่น้องว่าเป็นเคล็ดลับจุ่มป่าผู้ลงคนคนจุ่มมาเป็นทุกคน
นับ1 3 4 6 7 9 10
พอแล้วได้ละ
ได้ละ
มันยุ่ยออกเพื่อได้เลยมั้ง
ก็ขั้นสุกหลายมันก็จะเปื่อยออกเลย
สุกแล้วมันสิแยกมันสิแยก
มันสิยุ่ยออกเลยเนาะ
อันนี้มักอันมีเดียม
แต่ว่าคันมักซาชิมิก็บ่ต้องจุ่มก็ได้
โอ้บ่ได้บ่ได้อีหลียาก
<laughs>
ข้าว
ปลาจะพาไปกินดิบเถอะมันเป็นป่าทะเลน้ำลึก ถ้าป่าทะเลน้ำลึกกินได้อยู่
คนเคยกินเพิ่นก็กินคือว่าล่ะวะ
ถ้าป่าน้ำจืดบ่ขอแนะนำให้ไปกินเด้อพี่น้องเด้อกินดิบกินดิบนะ
กินสุกแล้วเนาะ แซ่บ
กินดิบได้ไม่ใช่ของเกรดทะเลเลย
แม่นทะเล มันอันตรายในระยะยาวระยะยาวระยะยาว
ยาวๆ
ติดมันกัน พระอาทิตย์กรุณาตกดินด้วย <laughs> ช่องตาค่ะ
ร้อนแม่นบ่
บอลบริหารช่องตา
แสบตา
มันแย่ตาเล่น นี่มาแล้วพี่น้องปลานิลทอดสมุนไพรค่ะ สุดยอดเลยนะมีแซ่บแซ่บอันนี้ก็ขึ้นชื่อของร้านนะครับ ครัวสวนปาล์มแผก น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย อมนะอม
แซ่บบ่
ตะไคร้ กรอบๆลองไหม
แม่สมุนไพรทอด อย่าวางซั่นจั่งซี้เด้อ
ตะไคร้กับชาเอามือร่อนเพราะมันกรอบ
มีไทเฮาดอกเนาะ
ๆน้ำนี่ยกให้
ซิมไปเด้อ
อ่ะ
แซ่บ
ปลาเรียนนะ
ว้าว
เอานี่อ่ะจับหยิบเอาแค่เดี๋ยวหยิบไม่จับเอายก
เอาขว เอาสิเอาบ่
กันแล้ว กินบะชุดยางนะยาย จับ
โอ้สมุนไพรทอด
สมุนไพร
ของสมุนไพรไทยทำ
ที่น่าเกลียดบ่เนี่ยใช้มือจับเนี่ย
ว่าได้ เขากินกันเอง
น้ำจิ้ม
กินกันเองอันนี้จริงไม่ได้เพียนพี่
ร้อนจิ้มเนี่ย
ได้ละ
ม่วนดีเด้อ
แซ่บเลยพี่น้องสมุนไพร มี กระชายทอด
กระชายทอด
กระชายตะไคร้ ใบมะกรูด
กระชายทอดกระชาย
ทอดกรอบ
เพิ่นเฮ็ดได้บ่คือกรอบ
กรอบ
มันทอด5 ชั่วโมงอะ
หอม เขาชุบแป้งปะชุบแป้งทอด
ก็คือ
สุดยอด
บ่
อร่อยมาก ครับอร่อยมาก เอาขอลายรีบเนี่ยแล้วเจ้าเป็นไงเจ้าอิ่มแซ่บปะ
สุดยอด
อิ่มสุดยอดทั้งแซ่บทั้งอิ่ม
แซ่บอาหารมันนี่แซ่บ ครัวสวนปาล์มหนองคายได้ครับได้ครับพันธุ์มาครัวสวนปาล์มหนองคาย อาหารสุดยอด อ่ะ นี่ก็พ่อสำนีแล้วครับเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโค้ชแนลในเพจ Facebook และ YouTube ด้วยครับได้ครับเด้อ
ฝากไปใส่น้อย
<laughs> วันนี้ก็ไปแล้วครับกับทีมงานเตียอร่อยนัวครับปรับไปรอนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับ